สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับคนที่อายุเยอะนะคะ มีปัญหาในเรื่องระบบเผาผลาญนะคะ กินเท่าไหร่นะคะ หรือลดน้ำพยายามลดการกินแล้วนะคะ แต่น้ำหนักตัวไม่ลดนะคะ รวมถึงนะคะ รู้สึกว่ามีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะกรดไหลย้อนร่วมด้วยนะคะ คลิปนี้คุณไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะ เราจะมาแก้ไขกันนะคะ และช่วยน้ำหนักตัวลดได้อย่างรวดเร็ว และปัญหากรดไหลย้อนนั้นหายไปหมดค่ะ นั่นก็คือการนวดท้องนะคะ หลังรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งการนวดท้องนั้นจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและระบบย่อยอาหาร และกระตุ้นระบบย่อยอาหารได้ วันนี้เราจะมาคุยถึงวิธีการนวดท้องที่ถูกต้องนะคะ ว่ามันมีผลกับการลดน้ำหนักอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าระบบเผาผลาญทำงานอย่างไรนะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารไปร่างกายของเราจะย่อยอาหารเปลี่ยนเป็นพลังงาน กระบวนการนี้เกิดขึ้นในระบบย่อยอาหารที่มีลำไส้กระเพาะและตับเป็นส่วนสำคัญค่ะ การนวดท้องนะคะ สามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปยังระบบเหล่านี้ และยังช่วยในการย่อยอาหารได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญของร่างกายนั่นเองค่ะ เมื่อคุณระบบเผาผลาญพังนะคะทำให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างช้านะคะ และมีอาการนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อร่วมด้วย เรามานวดกันเลยค่ะ ท่าแรกเลยค่ะ ค่อยๆยักนะคะ ยักไหล่ขึ้นค่ะ ประมาณ1นาทีค่ะ ต้องนวดรักแร้ของเราก่อนนะคะ ตรงบริเวณรักแร้นะคะ จะมีนะคะในส่วนของต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้นี้เยอะมากๆเลยนะคะ การนวดบริเวณนี้จะทำให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองนั้นดีขึ้นค่ะ และการนวดนี้ยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันมะเร็งเต้านมอีกด้วยนะคะ เราจะนวดตรงนี้นะคะ ประมาณข้างละ1นาที ท่าที่3นะคะเป็นการวางมือแบบนี้นะคะเพื่อเขย่านะคะในส่วนของกล้ามเนื้อไขมันตรงนี้นะคะให้คลายตัวค่ะซึ่งเราสามารถกำจัดไขมันคุณนะคะด้วยการเขย่านั่นเองค่ะ ซึ่งการนวดนะคะจะใช้นะคะมือที่นวดเบาๆนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาท่าที่2กันค่ะเป็นการนวดหน้าท้องส่วนบนสุดนะคะเราจะนวดไปด้านขวาก่อนนะคะ1นาที เราจะนวดไปด้านขวาก่อน1นาทีค่ะ ยักไหล่ขึ้นนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายนั้นผ่อนคลายมากที่สุดค่ะ ค่อยๆยักนะคะ ยักไหล่ขึ้นค่ะ ประมาณ1นาทีค่ะ ต้องนวดรักแร้ของเราก่อนนะคะ ตรงบริเวณรักแร้นะคะ จะมีนะคะในส่วนของต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้นี้เยอะมากๆเลยนะคะ การนวดบริเวณนี้จะทำให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองนั้นดีขึ้นค่ะ และการนวดนี้ยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันมะเร็งเต้านมอีกด้วยนะคะ เราจะนวดตรงนี้นะคะ ประมาณข้างละ1นาที ท่าที่3นะคะเป็นการวางมือแบบนี้นะคะเพื่อเขย่านะคะในส่วนของกล้ามเนื้อไขมันตรงนี้นะคะให้คลายตัวค่ะซึ่งเราสามารถกำจัดไขมันคุณนะคะด้วยการเขย่านั่นเองค่ะ ซึ่งการนวดนะคะจะใช้นะคะมือที่นวดเบาๆนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาท่าที่2กันค่ะเป็นการนวดหน้าท้องส่วนบนสุดนะคะเราจะนวดไปด้านขวาก่อนนะคะ1นาที เราจะนวดไปด้านขวาก่อน1นาทีค่ะ นวดช้าๆนะคะเราจะสัมผัสได้ว่าเรารู้สึกสบายท้องมากๆใครที่มีอาการนะคะท้องอืดท้องเฟ้อนะคะจะช่วยได้ดีมากๆค่ะ มาค่ะมานวดค่ะ มานวดด้านซ้ายกันต่อค่ะ ค่อยๆนวดนะคะเบาๆค่ะ มาค่ะ หลังจบด้านบนแล้วเราต้องมาหน้าท้องส่วนกลางกันนะคะ หน้าท้องส่วนกลางจะดูบริเวณนะคะ ในส่วนของสะดือนั่นเองค่ะ นวดด้านขวาก่อนค่ะ นวดด้านซ้ายต่อค่ะ และนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ นวดท้องน้อยกันนะคะ นวดเบาๆนะคะ สัมผัสเบาๆเลยนะคะ ด้านขวาก่อนค่ะ 1 นาทีค่ะ ส่วนท่านี้นะคะเป็นการนวดนะคะ ดึงบริเวณรอบเอวนั่นเองค่ะ จะทำให้เอวนั้นคอดลงนั่นเองค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าทุกท่าทำไม่ยากเลยนะคะ แต่มีข้อสำคัญและมีข้อห้ามเป็นอย่างยิ่งนะคะ คือห้ามนวดแรงๆนั่นเองค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ เริ่มแค่ 5 นาทีก็พอค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเรายังมีคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าการออกกำลังกายนะคะ เพื่อลดน้ำหนักลดหน้าท้องรวมถึงการนวดหน้าท้องนะคะ รวมถึงการลดเบาหวานด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ